นี่เห็นไหมมันจะมีหนมนมหรือว่าหน้าอกแล้วนะครับ นี่ แล้วเวลาเรากระโดดนะครับ นี่หน้าอกมันก็จะเด้งด้วยนะครับ ดูดิ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม DewCraftz เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft บนมือถือกันอีกเช่นเคยเลยนะครับอ่ะก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูแอดออนที่มีชื่อว่า Action Optimization นั่นเองนะ ก็จะเป็นแอดออนนะครับผมที่จะเพิ่มแอนิเมชันให้กับตัวละครเรานะครับผมแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวละครของเราเนี่ยนะครับผมให้มีหนมนมหรือว่าหน้าอกนั่นเองนะครับผมนะอ่าซึ่งคุณผู้หญิงน่าจะชอบแน่เลยนะครับผมคุณผู้ชายด้วยนะอ่าซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะอยู่ตรงใต้คลิปเหมือนเดิมนะก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับเป็นแอดออนของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะ ผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์ แล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับโอเค ซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวแอดออนกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค คราวนี้นะครับผมวิธีการที่เราจะเพิ่มแอนิเมชันแล้วก็เพิ่มหน้าอกให้กับตัวละครเราเนี่ยนะครับผมนะก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมโหลดแอดออนแล้วก็ลงแอดออนอะไรเสร็จสรรพให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะอาจากนั้นนะครับพอคุณผู้ชมลงแอดออนเสร็จนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมกดมาที่คำว่า setting นะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมเลื่อนมาหาคำว่า global resource นะครับผมอันนี้นะครับนี่ก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดที่คำว่า my pack อันนี้นะครับ อันที่สองนะอ่ะจากนั้นก็ทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับอ่ะตอนคุณผู้ชมโหลดมานะครับ มันจะมี สอง อันนะที่ต้องทำการลงนะครับผมนะก็จะเป็น Patient Action Optimization ที่เป็นรูปบล็อกหินนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นเอ่อรูปอเล็กนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะ ก็คือจะต้องมี สอง อันนะ จากนั้นนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมลงมาแล้วทั้ง สอง อันนะ ก็กดไปที่ตัว add on เลยนะ กดไปที่คำว่า activate นะ ทั้ง สอง อันเลยนะครับ จากนั้นก็มาดูตรงคำว่า active นะอ่าถ้าเกิดมันมาอยู่ตรง active ทั้ง สอง อันแล้วเนี่ยอันนี้คือลงผ่านแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดย้อนกลับได้เลยนะครับ แล้วก็รอมันโหลด add on นะครับผมเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า loading resource pack นะ ก็รอแป๊บหนึ่งอ่ะคราวนี้นะครับคุณผู้ชมก็ลองสังเกตตัวเอ่อ skin เราดูนะเนี่ยมันก็จะมีแอนิเมชันนะอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกนะ ถ้าเกิดเราจะทำให้ตัวละครเรามีหน้าอกเนี่ยก็ให้กลับไปที่ setting ใหม่นะครับ แล้วก็ไปที่เอ่อ global resource เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า active นะ แล้วก็กดอันนี้นะครับนี่อันที่มันเป็นบล็อกหินนะ แล้วก็กดรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นสตีฟอยู่ใช่ไหม ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเลื่อนไปเป็นอเล็กนะ ก็คือถ้ามันเป็นสตีฟเนี่ยเราจะเพิ่มหน้าอกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเพิ่มหน้าอกให้ตัวละครเราเนี่ยก็ต้องปรับเป็นอเล็กนะครับผมนี่ก็คือตั้งตามผมเลยนะ ตอนแรกมันจะเป็นสตีฟอยู่ใช่ไหมเนี่ยก็คือมันจะเลื่อนเป็นสตีฟก็ให้เลื่อนกลับไปเป็นอเล็กอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดกากบาทแล้วก็ย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นโหลดอย่างนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งอ่ะคราวนี้นะครับคุณผู้ชมลองสังเกตตัวละครหรือว่าตรง skin ผมนะ นี่เห็นไหมมันจะมีหนมนมหรือว่าหน้าอกแล้วนะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับผมนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการสร้างโลกนะครับผมหรือว่าสร้าง map นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราไปดูวิธีการเพิ่มหน้าอกในเกมกันนะครับว่าเอ่อมันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะผมก็จะปรับเป็น Creative นะ ในส่วนของ Experiment อะไรตรงเนี้ยไม่ต้องไปเปิดนะครับผมนะอ่ะตรง Resource Pack หรือว่า Behavior Pack เราก็ไม่ต้องไปลงอะไรเพิ่มนะครับผมก็คือเราสร้างโลกเฉยๆเลยนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะไปลง add-on เสริมอะไรเพิ่มเข้ามาก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะอ่ะจากนั้นผมก็จะทำการสร้างเลยนะครับอ่ะเขียนนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็เข้ามาในตัวเกมหรือว่าตัว map เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คุณผู้ชมก็ลองสังเกตตรงหน้าอกผมดูนะเนี่ยก็จะมีหนมๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วตัวละครเรานะครับก็จะมีแอนิเมชันใหม่ด้วยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยก็คือเวลาเราลงเนี่ยเหมือนมันได้สอง add-on มาในตัวเลยนะครับนี่ตอนวิ่งก็จะมีแอนิเมชันด้วยนะครับตอนบินก็มีนะครับนี่แต่ว่าแอนิเมชันมันก็ไม่ได้เพิ่มเข้ามาเยอะนะครับผมมันมีแค่นิดเดียวนะครับผมนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมคิดว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเอาไอ้หนมๆมากกว่านะเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับคราวนี้นะครับมันยังไม่หมดนะครับผมเราสามารถที่จะเพิ่มหรือว่าลดขนาดหน้าอกเราได้ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้นะครับวิธีการทำนะขั้นตอนแรกเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมมาเตรียมอุปกรณ์ตามผมนะอันแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของไม้ stick นะไม้ stick เนี่ยจะเป็นการเพิ่มหน้าอกนะครับผมนะจากนั้นนะครับผมเอ่อไอเทมชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของกระดูกนะครับกระดูกก็จะเป็นการลดหน้าอกนั่นเองนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำในส่วนของการเพิ่มหน้าอกก่อนนะวิธีการเพิ่มนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยถือไม้ stick อย่างนี้แล้วก็กดย่อนะครับแล้วก็เดินนะครับนี่คุณผู้ชมลองสังเกตหน้าอกผมดูเห็นไหม มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับนี่ก็สามารถที่จะมาเลือกไซส์เลือกขนาดได้เองเลยนะครับนี่คือแบบใหญ่มากนะครับผมนะไอ้นี้น่าจะตันแล้วนะครับนี่อันนี้น่าจะแบบไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะอ่ะคราวนี้นะครับสำหรับวิธีการลดขนาดหน้าอกนะครับก็คือทำเหมือนกับไม้ stick เลยนะก็คือถือกระดูกนะครับกดย่อแล้วก็กดเดินนะ มันก็จะค่อยๆลดไปเองนะครับนี่อ่าตามนี้เลยนะครับนี่เราสามารถที่จะมาเลือกไซส์เลือกขนาดได้เลยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแบบไซส์ปกตินะกลางๆแล้วกันเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับไอ้นี่กลางไหมเนี่ยไอ้นี่น่าจะใหญ่อยู่นะอ่าเดี๋ยวลดอีกนิดนึงอ่านี่ก็จะประมาณนี้แต่ว่า skin ผมมันเป็นตัวผู้ชายไงมันก็เลยอาจจะดูไม่เข้านะเดี๋ยวผมจะปรับเป็นอเล็กแล้วกันเดี๋ยวนะผมมีพวก skin ผู้หญิงไหมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่ามัน มี skin ผู้หญิงหรือเปล่ามันดู skin ยังไงทุกคน ผมไม่ค่อยได้เปลี่ยน skin ด้วยไง เดี๋ยวนะ มันดู skin ยังไงเนี่ย เออนี่พวกท่าทางนะครับ เอออันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าดูยังไงตรงนี้ปะ เออนี่นี่นี่เดี๋ยวลองหาแบบพวกตัวละครผู้หญิงดูนะ นี่เอาเป็นหัวเหลืองไหม เดี๋ยวนะ มีอีกไหม ไม่น่ามีแล้วนะครับ มีนิดเดียวนะ อันอื่นน่าจะเสียตังค์นะครับ เออ ไม่มี skin น่ารักเลยนะ อืม ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะให้มันน่ารักน่ารักก็ไปหา skin ฟรีเอาเนาะ มันจะมีแจกอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็น เอ่อ หัวเหลืองแล้วกันนะครับ ตัวนี้แหละ มันแจกฟรีนะ อ่ะ โอเค นี่เห็นไหม เออ ดูมาเป็นผู้หญิงหน่อยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเวลาเรากระโดดนะครับ นี่หน้าอกมันก็จะเด้งด้วยนะครับ ดูดิ อ่า คุณผู้ชายน่าจะชอบแน่เลยนะครับเนี่ย นะ แล้วก็ตอนเวลาเราใส่พวกชุดเกราะอะไรพวกนี้นะครับ หน้าอกเราก็จะยังมีอยู่ด้วยนะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ชุดเกราะอยู่ไหนเนี่ย ชุดเกราะ ชุดเกราะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเป็นเหล็กเพชรมาแล้วกันเนาะ นี่เห็นไหม เวลาตอนเราใส่นะครับ หน้าอกก็ยังอยู่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะ ตอนกระโดดมันจะเด้งไหม อ่ะ เด้งเหมือนกันนะครับ นี่ดูดิ โคตรเจ๋งนะครับผมนะ อ่ะ ลองเอาเป็นชุดเกราะเหล็ก นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็เห็นแอดออนมันน่าสนใจดีนะ คุณผู้ชายหลายๆคนก็น่าจะชอบนะ คุณผู้หญิงก็น่าจะเอาไปเล่นได้นะ เออ เอาไปเล่นกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ แบบไปเสริมหน้าอกให้ตัวละครเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าตกหล่นอะไรไปในคลิปนี้ หรือว่าแอดออนอันนี้นะ ผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย